มาออกแล้ว ขณะนี้ มูมู่เป็นตัวนำคู่กับร่างทวน ศักดิ์ศิลดาเป็นตัวที่สาม บิ๊กแพลนที่สี่ มันที่เกินที่ห้า ที่โค้งไปสามมูมู่เป็นตัวนำคู่กับร่างทวน บิ๊กแพนเป็นตัวที่สาม ศศิรดาที่สี่ มันที่เกินที่ห้า ที่โค้งไปสิบออกทางตรง มูมู่เป็นตัวนำศศิรดาเป็นตัวที่สอง ร่างทวนที่สามบิ๊กแพนที่สี่ ขณะนี้มูมูเป็นตัวนำศศิรดาเป็นตัวที่สอง นี่มูมูเป็นตัวนำศศิรดาเป็นตัวที่สอง มาออกแล้ว ขณะนี้ มูมูเป็นตัวนำคู่กับร่างทวน ศักดิ์ศิรดาเป็นตัวที่สาม บิ๊กแพลนที่สี่ มันที่เกินที่ห้า ที่โค้งไปสามมูมูเป็นตัวนำคู่กับร่างทวน บิ๊กแพนเป็นตัวที่สาม ศศิรดาที่สี่ มันที่เกินที่ห้า ที่โค้งไปสิบออกทางตรง มูมู่เป็นตัวนำสศิลดาเป็นตัวที่สอง ร่างทวนที่สามบิ๊กแพนที่สี่ ขณะนี้มูมูเป็นตัวนำสศิลดาเป็นตัวที่สอง นี่มูมูเป็นตัวนำสศิลดาเป็นตัวที่สอง